แบตถูก discharge ออกหมด อย่างนี้เนาะ
แบต
อ่า
ไฟเขียว control โอเค
อ่าใช่
เอ ซี โอเค power
ใช่ครับ ปกติเนี่ยตัวนี้ไม่ขึ้น แบตนะไม่ขึ้น
ครับ
อ่า ยกเว้นว่ามีมีปัญหาจริงอ่าโอเค ตามนี้เนาะ
ครับผม
ในส่วนของฝั่งนี้ อ่า ทีนี้เราเรามาดูสถานะ recloser นะ ตอนนี้เป็น อ่า เป็น Open อยู่ แล้วก็
อ่า
show lockout ด้วยนะครับ อ่า ก็คือว่า recloser เป็นสถานะ Open เปิดออกนะ อ่า ตัวข้างล่างนี่ก็จะเป็นโค้ด เวลา recloser close เข้ามันจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวโค้ดให้ดูนะครับ
อืม
กดโค้ดแล้วกด enter นะครับ อ่า
Enter ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ เวลา
อันนี้คือ
อ๋อ
เราจะใช้ปุ่ม
โค้ดคือจ่ายไฟ
อ่า เวลาเราใช้ปุ่มหน้าตู้แต่ละอย่างเนี่ย เราต้องกด enter ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
อ่าใช่ครับ อย่างเช่นกด
อ๋อ
อืม
ทริปเนาะ อ่า เห็นไหมกดครั้งเดียวไม่ทริป
อ่าอ่าโอ้ไม่ได้เลย เพราะ
อ่าเห็น
อ๋อ
รุ่นที่
ไหมครับ
มันกันพวกมือไปโดนเหรอ
เออ
อ่า ใช่กันแบบว่าแบบ
รุ่นที่ผ่านๆมานี่คือกดครั้งเดียวไปเลยนะ
<laughs>
ไปเลย
ใช่สมมติว่าเราแบบไม่ได้ตั้งใจไปกดแบบนี้อะนะ
อ่าอ่า
อ่า ประมาณนี้เนาะ
Enter เออ
นะแล้วก็สถานะตรงนี้ดูข้างใต้ตัวก็ได้ เห็นไหม เป็นหลอด
หลอด
อ่า สามสามเหลี่ยมเนี่ย เป็นหลอดใสใสตรงกลางเนาะ
อ่า
ตอนนี้มันจะเป็นสีสีเขียวอยู่ อ่า เดี๋ยวจะกดให้ดูมันจะเปลี่ยนสี
อ่าเป็นสีแดง แดง
อ่า ใช่ ก็แสดงว่าโค้ดแล้วตอนนี้
ตอนกลางคืนเห็นไหมพี่
ตอนกลางคืนไม่เห็นต้องส่องต้องส่องดู
ต้องส่อง ต้องส่องไฟ
ไม่งั้นก็มาดูหน้าตู้ด้วย
อ๋อ
ที่จริงก็ดูทั้งสองอย่างก็ได้ประกอบกัน อ่า
อืม
อันนี้ที่บอกก่อน ครับ อ่า ทีนี้ว่าสมมติว่าเราเรามีปัญหา อ่า เจอ recloser อ่า trip lockout เจอเกิดจาก fault อย่างเงี้ยเนาะในไลน์เนาะ เราจะมาดูตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ ก็มันจะมาโชว์บอกว่าเป็น fault ที่ phase อะไรบ้าง
อืม
อย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามีถ้ามี fault A ground มันก็จะขึ้นตัว A เป็นสีแดง
เอ อ่า
แล้วก็ ground fault เป็นสีแดงนะครับ
โอ้โอ้คนละปุ่มเลย
อ่าแบบนี้
อ่าอ่าครับ
อ่าใช่ใช่ มันก็จะขึ้นตามตามจุดที่มันบอกนี่แหละ A B C ground อ่า ว่ามี phase ไหนที่มันเกิด fault บ้างเนาะ
ครับผม
อ่า ทีนี้เราพอเราพอเรารู้แล้วว่ามี fault เกิดที่ phase ไหน เราก็มาดูอ่ากระแสในในในส่วนของอีเวนต์นะครับ
อ่า
อ่า
มาเลือกตรงอีเวนต์
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือหน้าแรกที่เราเปิดมาเราจะเจอหน้านี้ก่อนเลยนะ
อ่า
นะครับ
อ่า
อ่า ตรงนี้เราก็เลื่อนลงมา
เลื่อน
ครับครับ อ่า เห็นไหม sequence of event อ่า แล้วกด enter ครับ
เออ
อ่า เห็นไหมครับ อันบรรทัดแรกก็คือเหตุการณ์ลำดับที่หนึ่งของทั้งหมดร้อยเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ถัดมาอย่างเช่นอย่างเงี้ย มันจะบอกว่า trip from front panel มันก็จะบอกว่ารายละเอียดที่ตู้ control มันทำน่ะ มันมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่า อย่างเช่นถ้าถ้ามันมี fault trip มันก็มันก็จะมาบอกว่ามี fault trip อยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ครับ แล้วก็
กระแสเท่าไหร่อะไรอย่างงี้มันบอกหมดใช่ไหมครับ
อ่า อ่ามีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า มันจะอยู่ในหน้าถัดไปเนาะ
หน้าถัดไป
อ่า แล้วทีนี้ตัวนี้จะเป็นอ่าบอกเดือนวันปีที่เกิดเหตุการณ์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเวลา
อ่า เดือน เดือนวันปี เดือนก่อน
นะครับ อ่าเดือนขึ้นก่อนครับ
แล้วก็วัน
เดือนวันปีแล้วก็เวลาครับ
โอเค ครับผม
อ่า ตามนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้กดลงมานะครับ
กดลง
อ่า กดลง เรายังอยู่ในอีเวนท์ที่หนึ่งอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้คือรายละเอียดของอีเวนท์ที่หนึ่ง
อา
อันนี้คือแรงดันนะครับ
อา
อันนี้คือกระแสนี่แหละ
อาโอเค
ที่เราดูอ่า
ครับผม
ตามนี้ A B C
กดกดลงเนาะ กดปุ่มลง
อ่ากดลงครับ กดลง A B C แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ground นะครับ พอกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่า ไปอีเวนท์ที่สองแล้ว อ่า เห็นไหมครับ อีเวนท์ที่สอง
อืม
อีเวนต์ที่สอง
อ่า ลำดับที่สองของทั้งหมดหนึ่งร้อยไง
อืม ไอตัวใหม่สุดจะอยู่อันแรก
ลำดับ อ่าใช่ อันเหตุการณ์ล่าสุดจะอยู่อันดับที่หนึ่ง มันจะ มันมันจะทับกันไปเรื่อย
อืม
มัน อ๋อ มันจะทับไปเองใช่ไหม
ๆอ่า ใช่ มันจะทับเอง
อ๋อแต่เราแค่สามารถกดดูย้อนหลังได้เฉย
ใช่ใช่ ส่วนมากถ้าเรามาแก้ไฟนะเราจะมาเจออันแรกอยู่แล้ว
ๆอาๆเราไม่แก้ไฟโอเคโอเคทั้งนั้นนะนึกว่าต้องเลือกไงกลัวมันงง
อ่า ถ้าเราถ้าเราถ้าเรามา ถ้าเรามาแก้ไฟแล้วเราเห็น เห็น อ่า ไฟขึ้นมาเฟสไหน เฟสไหน
อาๆครับ
แล้ว แต่ว่าเรากดมาอีเวนต์แรกไม่เจอ เรากดเลื่อนไปอันที่สองสามนั่นแหละ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันไม่ไกลมาก อ่าประมาณนี้นะ
เออๆครับผม
พี่พวกพวกกระแสนี้ต้องคูณค่าอะไรไหมหรือ
ไม่ไม่คูณครับ
เป็นตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ตรงๆไปเลย
ห้าสิบแอมป์ก็คือห้าสิบแอมป์เลย
ใช่ใช่ครับ อันนี้จำได้ไม่ได้ว่า test ไปไหม เราเปิดให้ดูสักอัน
อ๋อนี่คือสิ่งที่ test ใช่ไหมเนี่ยพี่อีเวนท์ที่สิบที่อะไรไปเนี่ย
อ่าครับ มันจะมี test อยู่ เดี๋ยวมันจะบอกกระแสไว้อยู่ จะได้เป็นดูเป็นตัวอย่างด้วย
มันไม่เห็นนะ
ถ้ามันเต็มร้อยมันก็จะดันออกไปใช่ไหม
ใช่ใช่ อันที่ร้อยมันจะหาย
โอ้ถ้าทริปได้ถึงร้อยครั้งนี่คือสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวดูอันที่ในยี่สิบแปด อ่า เห็นไหม อย่างนี้เนาะ
อันนี้คือ
อีเวนท์ที่ยี่สิบแปดเนาะ Operation Operation หนึ่ง
ครับ
Phase Trip
โลโจ้
อย่างเงี้ย
หนึ่ง phase trip
อ่า อย่างเช่นครั้งที่หนึ่ง phase trip อะไรประมาณ
เอ๊ะอยู่ หนองไอใช่ป่ะ
ครับ
นี้เนาะ
แต่ไม่
อ่า
ว่า
บอกใช่ไหมว่า A หรือ B C
อ่า ใช่ใช่ มันจะ มันจะมาโชว์ตรงนี้ก่อน
เออเดี๋ยวแป๊บเดียวเสร็จแล้วอะไรใจไฟขึ้น
แล้วเราก็เทียบตรงนี้ด้วย อ่า
อืม
Operation หนึ่ง Phase Trip อย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้ว แล้วเราก็กดเลื่อนลงมา อย่างนี้เนาะ ปั๊บ อ่า เห็นไหมกระแส ก็เป็น ไอ เอ หกร้อย
อืม
อ๋
เนาะ
อ่า
อ
อ่า แล้วก็ I เก้า หกร้อย
โอเค
ประมาณนี้แหละที่เราเห็นน่ะ
อืม แปลว่า for A กาว
ใช่ เพราะ A เก้า A เก้าอย่างหกร้อย อ่า ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
อ่า ถ้าเรากดมาเราจะเห็นเป็นแบบนี้
ครับ
อ่า ถ้าเรากดขึ้นมันจะย้อนไปเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ถ้าเรากดลงมันจะเป็นการดูรายรายละเอียดของเหตุการณ์
อ่าเห็น
แล้วก็เป็นอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ย้อนหลังกลับไป
เป็นเหตุการณ์ถัดไป อ่า อย่างนี้เนาะ
โอเค
อ่า สมมติว่าถ้าเรา เคลียร์ลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทดลองจ่าย
อ่า
อ่า เรามากดปุ่มนี้นะครับ auto reclose นะครับ
อ่าอ่าครับ
ตั้งเป็นไฟดับ ไฟดับนี่ก็คือเป็นการตั้ง
ตั้ง
manual นะครับ
อ่าอ่า
อ่า ไฟดับตั้ง manual เนาะ
อ่า
แล้วเราก็กดโค้ดได้เลยอ่ะกดโค้ดเลย
ถ้าถ้าไม่ติดแสดงว่าอยู่ manual
อ่า ถ้าไม่ติดแสดงว่า manual
ถ้า อ่าโอเคโอเคครับผม
อ่าถ้าติดแสดงว่าทำงานสามครั้ง trip lockout
ครับครับ
อ่า ทีนี้กดทดลองจ่ายได้เลย เรากดเรากด manual แล้ว
ทดลองจ่ายนี่คือกดโค้ด
อ่า กดโค้ดเลยลองดูเลย
อ่าโค้ดแล้วก็
กดโค้ดกด
อันนี้เราต้องออกจากหน้านี้ก่อนไหม
ไม่ต้องออกไม่
อันนี้
ไม่ต้อง
ต้องออก
คือหน้าหลักหน้าแรกใช่ไหมพี่
อ่า แล้วไม่ต้องออกก็ได้
โค้ดแล้วก็ enter
อ่า เราอยู่หน้าไหนเราก็กดคำสั่งได้อ่า
อ๋อ
พอเราจ่ายเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว อ่า คืนค่า auto เหมือนเดิม อ่ากด
อ่าคืน auto
อ่า
ก็ enter
อ่า ถูกต้องครับ มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ตั้ง auto อันนี้ก็คือกดแค่นี้แล้ว enter
ใช่ครับ
กดกดอีกทีนึงมันก็จะเป็น
อ่า
manual
ใช่ ไฟติด auto ไฟดับ manual
อ๋
อ่าอ่า
อ่า ตามนี้ครับ
อ
ครับผม
อ่า แล้วทีนี้เราจะบล็อกกาวเลยทำไงเรากดตรงนี้นะครับ อ่า ลองกดดูครับ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ อ่า
enter เนาะ
กด enter ครับ อันนี้ อันนี้แสดงว่าบล็อกบล็อกบล็อกกาวหรือว่าธรรมดา
แสดงว่าบล็อกกาว
อ่า เข้าใจแสดงว่าเข้าใจถูกต้องอยู่ ground trip block
อ่า
ground trip block แล้วอ่าไฟติด
ครับ
ก็คือว่าพร้อมที่เราจะทำการปลดสับสวิตช์ไบพาสเนาะ ตามนี้
อ๋อ คือคือปุ่มนี้จะต้องแดง
อ่า
ถ้าจะถ้า
ใช่
ground trip block คือปุ่มนี้ต้องแดง
อ่า ground trip block เนี่ยใช้สำหรับเวลาเราปลดสับไบพาสแค่นั้น เวลาเราจ่ายปกติเราก็ไม่ต้องตั้งอะไรอ่าเราก็กดออก
อ่า เราก็ปลดออกครับ
อ่ากดออกเลยครับ
ใช้เฉพาะบายพาสเท่านั้นก่อนบายพาส
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ก่อนปลด
เวลาที่เราจะกระทำ
ก่อนปลดสับสวิตช์บายพาส
อ่า
ใช่ใช่
โอเคครับผม
เราต้องบล็อกกาวทุกครั้ง
ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเวลาไปเจอเราไปเจอลายที่มันมีกระแสเยอะๆเนาะแล้วแล้วเราไม่บล็อกกาวอ่ะ
อ่า
เวลาเราปลดสับไบพาสนะเราปลดเราเราปลดหรือสับได้ทีละเฟสใช่ไหมแล้วทีนี้เราปลดเข้าไปอ่าเราสับเข้าไปเฟสหนึ่งใช่ไหมมันก็จะไม่
เออ
balance กันทีเนี้ยใช่ไหม
เออ
อ่า
อ่า
กระแสมันจะไหลไม่เท่ากันนะทีนี้มันมันก็จะมันก็จะไปโผล่ไปโผล่ที่
อ่า
B สมมติว่าสับ A ใช่ไหม
อ่า
B กับ C มันก็จะเยอะทีเนี้ย
อ่าเพราะเพราะว่ากระแสฝั่งบายพาสมันจะวิ่งไปบายพาสด้วยวิ่งผ่าน
อ่าใช่ไหม
recloser ด้วยมันจะแบ่งกระแสกัน
อ่าใช่ครับใช่มันจะหารกัน
แต่ไอ B กับ C ที่ยังไม่ได้สับเนี่ยมันก็ผ่าน recloser เต็มๆอ๋อ
ใช่มันจะ ใช่ มันจะผ่านผ่าน recloser เต็ม อ่า แล้วทีนี้พอมันเป็น unbalance แล้วมันไฟมันจะไปโผล่ที่ไหน กระแสมันจะมันจะไปขึ้นที่กาว
อืม
A
อ่าอ๋อแล้วมันก็จะมา
A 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 กับ B กับ C ไม่เท่ากัน
มันก็ มันก็จะทิปใช่ไหม อ่า
มันแล้วมันจะไปขึ้นที่กาว เพราะว่าไอ้ระบบของเรามันจะเป็นสามเฟสแบบไม่มีกาวเนาะ เวลาเขาจะหาค่าค่าที่เกิดขึ้นที่กาวอ่ะ เขาจะเอา A B C sum กันอ่ะ แล้วถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ไม่เท่ากันอ่ะ มันมันก็จะไม่ได้ศูนย์ไงใช่ไหม
อื
อ่า มันจะเป็นอย่างนี้
ม
ถ้าสมมติว่า A โดดๆไปสูงๆ B C น้อยๆมันก็จะไปโผล่ที่ ground
กาว
อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้ พอเกิด พอเกิดเป็นลักษณะนี้สมมติว่า อ่า ไปไปโผล่ที่ ground เยอะๆ แล้วมันไปถึงค่า setting แล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงครับ คิดว่า
ผมว่าน่าจะทิป
มันก็ทริป
อ่า พอ recloser trip แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
เรากำลังจะ
ปลดหรือสับใบพัดอ่าประมาณนี้เนาะ
จะ จะ
อืม
แล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงทีนี้
มันก็เหมือนสับตรงๆเลยเหรอ
อาร์คเหรอ
อ่า มันมันก็กลายเป็นแล้วว่าปลดสับ
จาก
on load เลย เพราะว่า
โอ
recloser
้
อืม
มันทริปออก
โอ้โอ้
อ่าเหมือนปลดตัวมัน
อ่า
อันตรายเลย
ออกเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องบล็อก ground ทุกครั้ง
อ
ถ้าเรา
อ่า มัน
ืม
จะกระทำการบายพาสเนาะ
เป็นอย่างนี้วิธีวิธีวิธีการทำงานของมันเป็นอย่างนี้
อ๋
ครับผม
อ่า เราจะได้เข้าใจเนาะ
อ
อ่า โอเคครับ อ่า พอเราพอเราอ่าปลดสับเรียบร้อยแล้วเราก็อ่า
นี่คือกาว
off ground เหมือนเดิม อ่า on ground เหมือนเดิม อ่า ตั้งเลยครับ
ยังไงนะครับ
กาวทริปบล็อกเอาออกใช่ไหมพี่
อ่าตั้งค่า ground เหมือนเดิมครับ
ตั้งค่ากาว
อ่า เป็นค่า ground ปกติ
เป็นค่ากาวปกติ
อ่า เวลามี fault ในไลน์มันจะได้เจอด้วย อ่า
อืม
โอเคครับ
อันนี้เวลาคือจ่ายปกติเนาะจะต้อง
ใช่
ไฟจะต้องอยู่ลักษณะนี้
อ่า ใช่ครับ ไฟ close
close auto reclose
auto อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรีโมท local ตอนนี้ยังยังยังตั้งเป็นโลเอ
อ๋อ
local อยู่ เพราะว่าเดี๋ยว
แต่แต่ยังไม่ได้ใช้เนาะ
อ่า ใช่ เดี๋ยวให้เขามาติดรีโมทค่อยค่อยมาค่อยมาปรับตรงนี้
ครับผม
อ่า ไฟติดนี่คือ local ถ้าไฟดับนี่คือรีโมท
ไฟ อ๋อ
ติด local
อ่า
ใช้ใช้หน้าตู้เนาะ
ดับคือรีโมท
ใช่ครับ
ไฟติดนี่คือใช้หน้าตู้
อ่า แต่ว่าเราเราก็
แต่เราไม่ได้ใช้หรอกมั้งมันจะไม่ต้องมายุ่งมัน
อ่า ถ้าถ้าถ้าสมมติว่า อ่าทางนี้นะ อ่า ตอนนี้ตั้งรีโมทนะครับ อ่า ลองกดคลิปดู
ทิป
อ่า ครับ
กดกดอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยทิปไม่ได้เหรอ
อ่า ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นตู้รุ่นนี้ ถ้าเราตั้งรีโมท มันจะสั่งได้แค่ SCADA อย่างเดียว เราจะสั่งที่หน้าตู้ไม่ได้
อ๋อ
อืม
อ่าเราอ่า
ขัดการทำงานกันเลย
บางทีเราเราต้องเราต้องดูด้วยว่าเราตั้งถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมเราถึงสั่งที่หน้าตู้ไม่ได้ อืม เราก็จะงงนะ
อืม หรือบางทีศูนย์สั่งมาทำไมศูนย์สั่งมาไม่ได้
อ่าใช่ใช่ครับ
ต้องมาดูตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถ้าเราสั่งหน้าตู้เราก็กดได้เหมือนเดิมครับ
อืมรีโมทกับ local
อ่า
ทีนี้เราจะตั้งเหมือนเดิมเนาะ
อ่าครับ อ่า
ปุ๊บ
แล้วก็ลองทิปดูครับ
ไฟแดงคือ local
ทิป
อ่าครับ
เอ
อ่า แล้วทีนี้ Hotline Tag พอจะรู้ไหมครับว่าการทำงานมันเป็นยังไง
เนี่ยไม่รู้เลยว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
Hotline Tag กับ manual น่ะทำงานเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คือว่าทำงานทริปครั้งเดียวแล้วมันจะ trip lockout
อ่า อ่า
อ่า แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราตั้ง Hotline Tag นะเราจะโค้ดที่หน้าตู้ไม่ได้ อ่าลองกดโค้ดดู
อ๋อต้องต้องศูนย์สั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สมมติว่า
เออไม่ได้
อ่าเรา เราเราจะไปทำงานในไลน์เนาะโดยที่เราไม่ดับไฟเนี่ย
อ่า
เรามาตั้ง hotline tag ไว้ แล้วมันมีเกิดผิดพลาดเกิดอุบัติเหตุมาตอนที่เราทำงานเนี่ย ไอ้สมมติว่ามีรถศูนย์สองเขาจะมาลองกดจ่ายเลย เขาจะจ่ายไม่ได้
อืม
เพราะว่าเราตั้ง hotline tag ไว้อยู่
อ๋อ อ่าอ่าครับครับ
แล้วเขาจะได้รู้ว่ามีคนมาตั้งไว้
อ่า
มันมันเป็นป้ายเตือนว่ามีคนทำงาน
อ๋อ
อ่ามันเป็นระบบแบบนี้
อ๋อ
อ่า
สมมุติเราทำงานอยู่ตรงนู้นนะเนาะพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าเราเรา
ห้ามเขามาจ่ายไฟตรงนี้
เรา เออ
ใช่
เข้าไป
เราเราทิปไว้แล้วเราก็กดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เรา เรามันมันต่างกับตั้ง manual นะถ้าตั้ง manual น่ะ
ครับครับ
trip ที่ trip แล้วก็ออกเลยก็จริง แต่ว่าเขาก็มามากดที่หน้าตู้ได้เหมือนเดิม
อ่า อ่าอ่าอ่า
โค้ดได้เออ
อ่าใช่ แต่ว่าถ้า
โอเค
hotline tag นะเขาก็จะรู้ว่า เออ มีคนทำงานในไลน์ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
อ่า จะมากดจะมากดเลยไม่ได้
จากที่จะมากดโค้ดก็มาคิดแล้ว เอ๊ะ ไฟ Hotline Tag มันก็ขึ้นอยู่
ใช่ทำไมทำทำไมมันตัวนี้มันติดอ่า
อืม
ประมาณนี้ครับ อืมเขาใช้ประโยชน์แบบนี้ อ่า ประมาณนี้เนาะ
แปลว่าถ้าปฏิบัติงานขณะมีไฟก็ควรตั้ง
ก็ควรควร
อ่า ใช่ใช่ไม่ต้องไปตั้ง manual มาตั้ง hotline tag เลย อ่า
อ๋อ
ทริปครั้งเดียวเหมือนกันไม่ไม่ recode
แต่ว่าแต่ว่าของหน้างานเขาก็
แต่ว่าทำสองอย่างเลยด้วยกันได้ไหมทั้งตั้ง
อ่า
manual แล้วก็ตั้ง
ถ้าตั้ง hotline tag เลย ไม่ต้องตั้ง manual ก็ได้
อ๋อ
อ่า มันมันจะมาคิดที่ hotline tag เป็นหลักเลย
ครับผม
อ่า แต่ว่าของหน้างานส่วนมากเขาก็จะตั้งเป็น manual ตลอดนะ
อืมครับ
อืม ก็ก็จะไม่ได้ใช้ hotline tag เลย เพราะว่าบางทีก็จะไม่รู้อะนะ
ไม่ไม่เคยใช้เลย Hotline Tag
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่ปุ่ม
อ่าอ่า อืมอืม
เคยเห็นมีตัวหนึ่งตัว
Hotline Tag อ๋อเหรอ
ตัว Feeder ห้าเดิมมี
มีมีสี่ C ก็มี
อ๋อ ไม่เออ ไม่ได้สังเกต
Feeder สิบอะตัวห้าอาร์
ไม่รู้มันคืออะไร
ศูนย์หนึ่ง
ที่ สี่ C มีนะจำไม่ได้
ผมเคยเห็นมีมีมีปุ่ม Hotline Tag แต่ไม่รู้ว่ามันคือปุ่มอะไร
อ่ามันจะมีอยู่มันจะมีอยู่
อืม
แต่มันจะเป็นเรียงๆกันอย่างนี้แล้วมันไม่เป็นหน้าแบบนี้
นั่นแหละ อืม ใช่ บางตัวก็จะเป็นแบบ อ่า อยู่ในเมนู บางตัวก็จะเป็นเป็ด เป็นแบบปุ่มอย่างนี้ก็มี
ผู้จัดการบอกอ๋อไม่ใช่ครับ
อ่า มันจะต่างกันประมาณนี้เนาะ อ่าทีนี้
นี่ถ้าเอาออกก็
พี่ ไอ alarm ข้างบนนั่นคืออะไรนะ
อ่า ถ้าออกเราก็จะจ่ายได้เลย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยว
ปั๊บ ปั๊บ อ่า อย่าง อย่างเช่นตัวนี้เนาะ ตอนนี้ขึ้น alarm นะครับ
อ่าอ่า อ่า
สมมติว่าเรายังจ่ายไม่ได้นะ ให้เรากดเข้าไปดูที่หน้าจอ alarm
หน้าจอ alarm
อ่า ตอนนี้สมมุติว่ามันอยู่ที่หน้าเมนูอะไรไม่รู้แหละ เราเรากดมาไม่ถูก
อ่า
เรากด อี เอส ซี ออกไปหน้าหลัก
ซี
อ่า ครับ อ่า นี่คือหน้าหลักละ
อ่า
อ่า กดคำหาคำว่า
ที่
alarm ครับ
alarm
อ่า นั่นแหละครับกด
alarm
enter เข้าไปครับ มันจะมีอันที่อันที่หนึ่งเข้าไปดู อันที่สองคือ
อ่า
clear alarm
อืมอ๋อเข้าไปดูสมมุติเข้าไปดู
เราเข้าไปดูก่อนก็ได้อ่ากด enter ครับ ใช่ครับ อ่า อันที่ลงท้ายด้วยศูนย์นี่ก็คือว่าปกติ แต่ว่าอันที่ขึ้นหนึ่งก็คือผิดปกติ
อ๋อมัน
แรม ROM แบตเตอรี่แบตเตอรี่
นี่
อ่า อันนี้เป็น
อันนี้บอก
counter alarm
เคาน์เตอร์เฉยๆ
counter alarm
อ๋อมันไม่เกี่ยวเนาะ
อ่าเป็นเคาน์เตอร์เฉยๆอ่า นี่ไง hotline tag on
อ๋อ
อ่า มันก็ขึ้นโชว์อ่าลองกดดูก็ได้ อ่าเราเคลียร์
กดกด
alarm ก่อน เรากด E S C S S เก็บออกมา reset alarm enter สองครั้ง
C reset alarm
อ่า โอเคทีนี้เรากด hotline tag
ปุ๊บหาย เท่าไหร่
อ่า hotline tag ครับ อ่า เราตั้ง เราก็ลองโค้ดดู
โค้ด
อ่า เห็นไหม alarm ขึ้นละ
เอ่อ
มันก็จะแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งด้วย
แจ้งเตือนการทำงานไม่ถูกต้อง
อืม ใช่ ประมาณนั้น
นี่เราก็ต้องไป reset ใหม่
อ่า ก็ต้องไปเคลียร์ ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ บางทีมันไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ บาง บางที alarm มันเป็นแค่การแจ้งเตือนเฉยๆ
อ๋อ แต่ถ้าเราออกเราก็จ่ายได้เหมือนเดิม
อ่า อ่า ใช่ แต่ว่า alarm บางอย่างนะก็คือว่ามัน
alarm บางอย่าง
alarm บางอย่างก็คือว่าแบบเช่นแบบ อ่า มีปัญหาที่ตู้ มีปัญหาที่ตัว ถึงจะเคลียร์ยังไงมันก็จ่ายไม่ได้อยู่ดี อันนั้นก็ค่อยแจ้ง
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
อ่า ตามนี้ ถ้าถ้าเคลียร์ ถ้า ถ้า ถ้าสมมติว่าจ่ายไม่ได้ แล้วขึ้น alarm ก็ให้ไปเคลียร์ก่อน ถ้าจ่ายได้ก็โอเค ถ้าจ่ายไม่ได้ก็ค่อยแจ้ง
อ่า
อ่า ตามนี้ครับ
อืมอืม แสดงว่ามันเกินหน้าที่คนที่อยู่หน้างานเนาะ
อ่าใช่ อยู่แล้วเราไม่ได้ทำ เราไม่ไม่ได้มาซ่อมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า โอเค อ่า ทีนี้เราก็ตั้ง
นี่ก็
hotline tag เหมือนเดิมครับ off ไปครับ
อ่าหา
อ่าลองจ่ายดู เราต้องเคลียร์ alarm หรือเปล่า อ่า
โค้ด
จะได้รู้ อ่า เห็นไหม เราไม่ต้องเคลียร์ alarm เราก็จ่ายได้
เออ แต่มันก็ยังแดงอยู่
แต่ว่าถ้าเราอ่า ใช่ แต่ว่าถ้าเราเคลียร์ก็โอเค อ่า ก็เคลียร์ไปก็
อืม
reset alarm ไปเลย
อ๋อ reset all alarm
อ่า กด enter อ่า เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ
อ่า อืม
อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือว่าหน้าจอที่จ่ายปกติมีอะไรติดบ้าง
อ่า
Control OK เอ ซี Power นะครับ
เอ โค้ด
Auto ไฟติด
อืม
Remote Local ไฟติดนะครับ แล้วก็โค้ดไฟติด
แล้วก็
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
ครับผม
ถ้านอกเหนือจากนี้ให้เราสงสัยไว้เลยว่าเราตั้งผิดอะไรหรือเปล่า ถึงจ่ายไม่ได้หรือว่า user ทำงานผิดปกติ อ่า ตามนี้แหละ หลัก
ครับ
นี่คือสถานะปกติ
ๆ อ่า อ่า ทีนี้ดูเคาน์เตอร์ครับ